ไปอย่างงี้
อันนี้เริ่มเลยนะครับอ๋อโอเค
ทำอย่างงี้ได้ไหม
เออ เอออ่าถ้า happy ก็ทำไปก่อน
อาจจะต้องห้ามกันนิดนึงนะครับ
มันหนักมากมันหนักมาก
ไม่ อ่ะเริ่มได้เลยค่ะกับรางวัลนี้เป็นยังไงบ้างคะ
大家好หนึ่งสองสาม
โอเคหนึ่งสองสามจ้าจะฮาวแค่นี้แหละ
大家好我是แบงกี้
我ชื่อมอสลงครับ
นี่ก็วันนี้นะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับที่ได้ร่วมงานเว่ยโป๋ในวันนี้ครับก็คือจริงๆงานวันนี้มันคือเป็นงานที่ทรงเกียรติมากๆแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆรวมเซเลบดารามากมายเลยนะครับแล้วก็รางวัลวันนี้ก็นี่ผมได้ด้วยนะครับแล้วก็มอสก็ได้ด้วย
อุ้ยเป็นทางการมาก แต่คนละรางวัลนะฮะ
ใช่ก็อยากจะบอกว่า คือด้วยความที่เราก็เข้าสู่วงการแบบนักแสดงมานานแล้วอะไรเงี้ยแล้วพอเราได้รับรางวัลเงี้ยมันก็เป็นเหมือนแบบกำลังใจที่ทำให้รู้สึกว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย มันดีแล้วนะอยู่ต้องสู้ต่อไปเพราะว่าก็ยอมรับว่ามีหลายช่วงที่เราก็มีท้อบ้างเหนื่อยบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ก็สู้ๆเนี่ยวันนี้ได้มาเจอพี่ๆทุกคนก็คิดถึงนะครับ
เออ
คิดถึงกันหรือเปล่าอ้าว
ไม่มีทุเรียนมา
อะไรนะ
ตะกี้พูดว่าไม่อ่ะ
เพราะว่าไม่มีทุเรียนมา
ได้ครั้งหน้าเดี๋ยวเอาทุเรียนมาให้
เออเอาเป็นชื่อรางวัลเกี่ยวกับอะไรบ้าง
อืม
อันของผมนะครับก็คือเป็นรางวัลความจึ้งแห่งปี
เออเออ พอจำไม่ได้
แกอย่าโป๊ะกันสิ
<laughs> ของมอสนะครับ Thailand Most Shining Artist นะครับผม
ใช
จ่ริงๆอ่ะรางวัลเนี้ยผมไม่ใช่ของผมนะ มันคือของเขา เพราะเขาเป็นคนที่แบบ
ถูกต้องครับ
<laughs> ให้ฉั
พูดเลยพูดเลย
นชมก่อน
เรารับไปก่อน
เพราะว่าจริงๆจริงๆผมเป็นคนที่อย่างที่บอกเนาะผมขี้อายแล้วก็ไม่ค่อยกล้าแสดงออกอะไรเงี้ยพอผมมายืนอยู่จุดนี้คือเป็นนักแสดงแล้วก็ต้องทำได้หลายๆอย่างเนาะต้องไปแข่งขันอีกเยอะแยะมากมายทุกคนก็รู้ว่าการเป็นนักแสดงเนี่ยเขาเรียกว่าวงการนี้การแข่งขันมันสูงมากๆอะไรเงี้ยครับแล้วผมเข้ามาเนี่ยผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายซึ่งแบงกี้เนี่ยแหละเขาเป็นคนที่ช่วยผมเมื่อ4 ปีที่แล้วให้ผมแบบว่าเก่งขึ้นแล้วก็พัฒนาตัวเองมากขึ้นจนได้รางวัลนี้อีก4 ปีต่อมาครับผม
โอ้ตบมือสิครับรออะไร
ผมก็เลยยกรางวัลนี้ให้เป็นรางวัลของแบงกี้ครับ
เดี๋ยวก็
ถ้าไม่มีเขาเราจะไม่แบบ shining ขึ้นมาแบบนี้ได้เลย
ผมมั่นใจว่าไม่มีแน่นอนเพราะว่าเขาคือคนที่เป็นแรงกระตุ้นหลัก
เออ อ่า
ที่ทำให้ผมแบบว่ากล้ามากมากขึ้นแล้วกันครับผมเป็นคนที่กลัว ไม่กล้าออกจาก safe zone ซึ่งถ้าเขาไม่เข็นผมเนี่ยผมก็คงไม่ได้มายืนสัมภาษณ์วันนี้ <laughs> ใช่ครับ
เขาทำอะไรบ้างอะที่ทำให้เรา
ทำอะไรบ้างทุกอย่างเลยครับการแสดงการพูดสอนให้ผมแบบเข้าสังคมสบตาคนต่างๆอะไรครับซึ่งแต่ก่อนผมแบบว่าอายมากเพราะว่าเป็นเด็กแบบจากต่างจังหวัดอะเนาะเราก็ไม่ได้มีความกล้าขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นคนขี้เขิน ก็แต่ว่าวันนี้ก็ ปีกล้าขาแข็งแล้วฮะ <laughs> ปีกล้าขาแข็งมากขึ้นแล้วก็รู้จักอะไรเยอะมากขึ้นครับ
อ่ะที่การสบตาคนมากขึ้นหมายถึงว่าซ้อมสบตากับเขา
อุ้ย
อุ้ยสาววายมากเลยทุกคนครับมีสาววายหนึ่งอัตราครับ
<laughs> แล้วก็สบตากันก็ประมาณนึงฮะ
อ่า
<laughs> เอ๊ะ
แล้วเป็นยังไงเลี้ยงมากับมือรู้สึกว่าเขา
นะครับ
shining ขึ้นมายังไงบ้าง
ทุกคนรู้สึกว่าเขาหล่อขึ้นไหมล่ะ
หล่อมาก
ใช่ไหมผมอ่ะรู้สึกว่ามอสเป็นคนที่ก้าวกระโดดมากๆหมายถึงว่าเขาเป็นคนที่พยายามทำทุกๆวันให้ดีขึ้นเสมออะไรเงี้ยแล้วเราก็จะเห็นเขาอ่ะหล่อขึ้นในทุกๆวันเพราะฉะนั้นอ่ะรางวัลเนี้ยจริงๆมันไม่ใช่ว่าผมมันเป็นเพราะตัวเขาที่พยายามด้วยตัวเองด้วยอะไรเงี้ยใช่ก็ อยากให้ชมตัวเองเยอะๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นคนที่ขี้อายใช่ไหมฮะแต่ว่าพอ เขาเรียกว่า พอเราพูดอะไรไปเขาก็จะมีความแบบถ่อมเนื้อถ่อมตัวอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรรับไปเลยใครชมว่าหล่อเออแกหล่ออะไรเงี้ย
ก็ได้ก็ได้หรอกก็หรอ
ใช่ เก่งขึ้นมากในทุกๆวันอะไรเงี้ยครับ
เออ
ใช่
แล้วของคุณล่ะรางวัลนี้ล่ะเอาซะหน่อย
ของผมเหรออันนี้ก็คือรางวัล WeiboGala
ไม่ใช่
Culture อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
คืออันนี้นะครับ Weibo Thailand Most Refreshing Artist นะครับ ก็เป็นรางวัลที่เขาเรียกว่า พูดเกี่ยวกับการทำงานอย่างแบบสม่ำเสมอแล้วก็มันทำให้เราก้าวกระโดดไปสู่เขาเรียกว่าแฟนๆชาวต่างชาติอย่างชาวจีนอย่างเงี้ยครับผมก็ต้องยอมรับนะครับว่าซีรีส์ของเราเนี่ยเราก็เป็นซีรีส์ที่พูดภาษาไทยแล้วก็เป็นมาจากประเทศไทยใช่ไหมครับแต่ก็มีแฟนๆมากมายที่พยายามที่จะสนับสนุนเราพยายามที่จะเข้าใจเราพยายามจะดูคอนเทนต์ของเราอย่างเงี้ยก็อยากขอบคุณมากๆแล้วก็อย่างวันนี้ก็ มันทำให้เห็นเราว่าความพยายามของเรานะครับได้ไปถึงประเทศจีนแล้ว
เออ
ก็หวังว่าทุกๆคนก็จะยังติดตามแล้วก็สนับสนุนผมไปเรื่อยๆนะครับใช่
อะไรอะไรที่ทำให้แบบว่าแบงค์แบบรู้สึกว่าเราแบบมีกำลังใจในการพยายามอยู่เสมอเสมอเสมอ
ก็ต้องยอมรับว่าผมมาโชคดีมากที่มีแรงสนับสนุนจากเขาเรียกว่าที่ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะครับ Star Hunter Entertainment หรือว่า iQIYI อะไรเงี้ยก็คอยสนับสนุนทุกๆโอกาสผมเสมออะไรเงี้ยแล้วก็รวมถึงแฟนๆด้วย
คอยมอบโปรเจกต์ดีๆให้เนาะ
แฟนๆก็คอยพูดเขาเรียกว่าให้กำลังใจเราตลอดอะไรเงี้ยครับคือ โชคดีอีกเรื่องนึงคือผมได้มีโอกาสไปต่างประเทศบ่อยเรามีจัดแฟนมิทติ้งอยู่เกือบทุกเดือนอะไรเงี้ย
อ่ะ
เพราะงั้นการที่ไปเห็นแฟนๆที่เขาพยายามเพื่อเราอยู่ไกลจากเรามากๆอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะเราต้องแบบ เขาเรียกว่าสู้เพราะว่าขนาดเขายังสู้กับเราขนาดนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสู้กับเขาด้วยเช่นกันนะครับก็หลายๆองค์ประกอบมันทำให้ผมกลายมาเป็นผมในวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยครับผม
เอาแล้วคนข้างๆเกี่ยวยังไงบ้าง
ก็ต้องเกี่ยวสิ
อาจจะยัง
เกี่ยว
<laughs>
<laughs> ขี้งอนมากขี้น้อยใจจังอะ ใช่ก็จริงๆเราก็ช่วยเหลือกันมาผมอะเชื่อว่าไม่ว่ามอสเองหรือแบงค์เองอะถ้ามีความฝันจะทำอะไรทำด้วยตัวของเขาเองสามารถทำได้แต่อาจจะไม่เร็วขนาดนี้เป็นเพราะเรามีกันและกันมันเลยทำให้ทุกอย่างมันไวขึ้นแล้วก็ทุกอย่างในการเดินทางมันไปได้ไวขึ้นอย่างเงี้ยครับยอมรับว่ามันมีเหนื่อยบ้างท้อบ้างอุปสรรคเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าผมมองว่า สิ่งนั้นมันทำให้เรา เป็นวันนี้ก็รู้สึกว่าภูมิใจที่ผ่านอะไรหลายอย่างมาได้ใช่
ไปด้วยกันไปได้ไกล
ไปด้วยกันไปได้ไกลแคมเปญอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เออ
อุ้
เอ้ย
ย
ซีรีส์ใหม่อะไรนะแบงค์ไหนลองขายสิ
ก็เร็วๆนี้นะครับ จะมีโปรเจกต์เขาเรียกว่ากับทางไอชีนะครับ ก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่มาก ก็ขอบคุณทางไอชีมากๆ ที่ให้โอกาส MosBank อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็พูดเลยว่าจะทำให้เต็มที่ วันเปิดตัวอะไรเงี้ย ผมต้องเห็นทุกคนนะ
<laughs>
สัญญาไหม
แล้วมีทุเรียนมาด้วยไหมวันนั้น
คือมันจะเหม็นหรือเปล่า
จะพยายามปริ้นรูปทุเรียนมา
ไม่ยามจะให้ผมเอาเข้ามาไหม นั่นแหละก็สิ้นปีนี้ก็จะมีโปรเจกต์ให้ได้ดูแน่นอนครับ พูดเลยว่าจะทำให้เต็มที่แน่นอน
ตะลึงตะลึง ตะลึงแน่นอน
ช่วงนี้ไปฟิตเนสเลยนะ คือผมคือปั๊มกล้ามปั๊มหุ่นเลยนะ ใช่ได้เห็นความเซ็กซี่แน่นอน
อ้าม อ้ามไปฟิตเนสอ้าม
อะไร ใส่ร้าย
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเล่นจริงเล่นจริงครับเห็นกระตา
ไม่จริงครับ
แล้วไปด้วยกันไหมไปด้วยกัน
ไปด้วยกันครับไปด้วยกัน
ไปด้วยกันบ้าง ไม่เพราะว่า
ไปด้วยกันบ้างเพราะเรามีเทรนเนอร์คนละคนฮะใช่ใช่ใช่
ผมมีเทรนเนอร์ด้วย แล้วก็บางทีให้เขามา train ด้วยอะไรเงี้ยสลับกันอะไรเงี้ยครับ ใช่
เขาไม่ต้องมีผมก็ได้ครับช่วงนี้
อุ้ยน้อยใจอีกแล้ว
แล้วจากเนี้ย ทำไมรับบทเขาน้อยใจจังวะ
mood เปลี่ยนตลอดเวลา
ไม่ต้องเขาไม่ต้องมีผมก็ได้ว่าเขาเก่งมากแล้วตอนนี้
ใช่
ซีรีส์อะไรยังไม่มาเหรอคะ
คือยังบอกไม่ได้ครับ แต่ว่าอยากให้รอติดตาม เพราะว่าก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับเรามาก เพราะว่ามันคือระหว่างไทยจีน เพราะงั้นอ่ะมันก็เหมาะกับงานวันนี้มากๆ ก็ต้องฝากติดตามนะครับ
แบบนี้แหละแบบนี้แหละ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับผม
ใช่ ตอนนี้ต้องคอยสบตาผู้ใหญ่เล็กน้อยว่าเอ๊ะพูดอะไรได้มากน้อยแค่ไหน
ตอนนี้ยืน แต่
หันมองอ่ะถ้ายิ้มอยู่แปลว่าอ่ะยังได้อยู่
<laughs> แล้วก็อีกหนึ่งโปรเจกต์ใหญ่ครับผมสิ้นปีนี้เช่นกันครับเป็น on air แล้วที่โรงภาพยนตร์ครับชื่อเรื่องว่าตาโขน
ว้าว
ปิดกล้องไปแล้วครับตอนนี้กำลังตัดต่อแล้วก็กำลังจะปล่อยนะครับผมเขาเรียกว่า teaser ออกมาแล้วก็ใกล้จะได้ดูแล้วครับผม
อาพูดได้
ยังยิ้มอยู่ยังยิ้มอยู่
<laughs> ทุกคนต้องไปดูกันนะสนุกมาก
จริงครับจริงครับ
เพราะว่าผมอ่ะไปดูเบื้องหลังมาตลอด ก็รู้สึกว่าแบบทีมงานทุกคนแบบตั้งใจมาก
อ้าว
เพราะงั้นอ่ะอยากให้ทุกคนไปช่วยสนับสนุนนะครับ
ไอเราคิดว่าดู teaser มาแล้วเปล่าดูเบื้องหลัง
ฉันจะไปดู teaser ได้ยังไงล่ะ รางวัลนี้หนักมากเลยนะ สุดยอดเลยอ่ะ
แต่ก็มันหนักมาเพราะว่าแบบมันเต็ม
มันอิ่มอกอิ่มใจ ใช่ แล้วก็
มันหนักความสุขมันหนักความสุข
จะล้นออกมาเลยนะ
จนไหลออกจากตา
อุ้ยคิดถึงทุกคนมากเลยนะ ไม่ได้สัมภาษณ์นานมากเลยเนาะ
เออมาหน่อยมาหน่อย
จริง แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยเขาเรียกว่ามีแฟนๆแซวเยอะมาก เพราะว่าผมได้พูดวลีเด็ดไปบนเวทีด้วย ผมบอกว่า我不是朋友
ผลโย
我是宝贝แปลว่าผมอ่ะไม่ใช่เพื่อนนะครับ ผมเป็นที่รักของทุกคน
เอ เป็น feel แบบผมเป็น babe คุณนะครับอะไรอย่างงี้แต่มันเป็นแบบเป็นคำว่าเป่าเป้ยเนี่ย
ใช่
เอาแล้วเราอ่ะแล้วเราพูดว่าอะไร
นะ
ไม่ได้พูดอะไรครับฟังเขาอย่างเดียว
เขาอวยผมบนเวทีอยู่นั่นบอกว่าจะมาอวยกันทำไม
ก็ไม่รู้จะอวยแล้วก็เราจริงๆผมเตรียมสคริปต์มาแล้วแต่ว่าพอขึ้นไปข้างบนแล้วมันอึ้งมัน ใช่
ไฟมันแรง
ไฟมันแรงมากแล้วผมก็เลยโอเคงั้นพูดในสิ่งที่ตัวเองอยากพูดแล้วกันเอาอยู่ๆไปเข้า partner เฉยเลย <laughs> คือเตรียมมาก็ต้องขอบคุณรางวัลก่อนอ้าวไม่ใช่ไปขอบคุณเขาก่อน
ในใจแกมีแต่ฉันเหรอ
ก็ในใจไม่เคยมีผู้ใด
โอ้ย
แต่งงานได้เลยค่ะ
<laughs>
พบสาววายครับทุกคนตำรวจครับ
ผมสาววายถือกล้องหลายอัตรา
ใช่ นั่นแหละก็ฉิงตัวตะกวนเจ้านะก็ฝากเนื้อฝากตัวทุกคนด้วยแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับก็นี่ก็4กับ5ปีแล้วที่เดินทางร่วมกันมาก็ยังเหนียวแน่นแล้วก็สนับสนุนกันโดยตลอด
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ผมก็ จะทำให้เต็มที่แบบ I try my best นะ for you guys thank you for your share up Moss and Bank แล้วก็ สิ้นปีนี้ได้เจอกับ Big Project แน่นอนฝากด้วยนะครับ
เจอกันนะครับ
ต้องเจอทุกคนด้วยนะที่นี่ด้วย ล็อกคิวแล้วนะครับ
เจอกันสิ้นปีนะครับ ขอบคุณครับ
谢谢大家ผมพูดบนเวทีว่า
แบงค์เงี้ย
我 very very 很开心คือผสมกันเลย แปลได้ใช่ไหมครับ
ข้างหลังนะข้างหลังก่อนนะครับข้างหลังก่อนนะครับ โอ้ยหนัก
เฮ้ยกล้ามปลอมปะเนี่ย
ก็เหมือนเราเรียนรับเหรียญเราเหรียญมาโอลิมปิก
เอ๊ะกัดเหรอ ฟันหลุด
ยา
เย้ เย้ เย้